สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี แฟนช่องทุกท่านทุกคนค่ะ เอาคลิปนี้กามาพบมาเจอมาอยู่กับเซียนส่องอีกคือเก่าเหมือนเดิมค่ะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ มาพบมาพ้อกันนะคะ ทางช่อง YouTube บุญนำโชคอีกเช่นเคยค่ะ เห็นหน้าเซียนส่องปุ๊บนะคะ ต้องมีแนวทางดีๆเด็ดๆนะคะ มาฝากมาต้อนคุณพ่อคุณแม่แน่นอนเนาะ คลิปนี้นะคะเซียนส่องมีแนวทางของเลขวิ่งแม่นๆมาฝากค่ะ แนวทางต่องวดนะคะของเลขวิ่งแม่นๆเนาะประจำงวดวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองห้าหกแปด มาฝากค่ะ หลังจากงวดที่ผ่านมาก็เข้ากระเดินอีกเนาะเข้ามาสองงวดติดแล้วนะคะสำหรับเลขวิ่งแม่นๆนะคะ บาทที่หนีมือนี้เพิ่นปล่อยต่องวดมาฝากแล้ว เพื่อ เอฟ ซี อยากจะไปหาโตประกบไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ว่าสั่นปล่อยออกก่อนเพื่อนเลยนะคะบ่ต้องรอนานบ่ต้องลีลาว่าสั่นเด้เอาจังใดนะคะก่อนที่เฮาสิเข้าไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขเนาะไผเข้ามาแล้วนะคะก่อนอื่นเลยนะคะเซียนส่องกับฝากน้ำแน่นะคะ ฝากให้คุณพ่อคุณแม่นะคะซอยกันกดไลค์กดแชร์นะคะ กดถูกใจเนาะเพื่อเป็นการให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ กดไลค์กดแชร์แล้วท่านไหนเข้ามาดูเข้ามาเห็นไหมนะคะ ยังไม่กดติดตามยังไม่กดกระดิ่งก็ฝากกดไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ แนวทางเด็ดๆนะคะ ที่ทางช่องได้นำมาฝากในทุกๆวันค่ะ ช่องบุญนำโชคนะคะ มีแนวทางให้เบิ้งทุกมือเลยนะคะ บางมือกับสามบางมือกับสี่แนวทางนะคะ บางมือกับบ่มีเลย <laughs> แล้วแต่นะคะหมายถึงว่าที่จริงต้องลงทุกมือหั่นล่ะเออมือที่บ่มีคลิปก็แสดงว่ามือที่เซียนส่องยากแห้งเป็นพิเศษนะคะกะบ่ค่อยมีปันไดดอกเออที่สิบ่ลงคลิปนะคะโดนๆเออแต่ว่าอันความมาสวยมาสายนี่แน่นอนอยู่แล้วนะคะเนาะมือนี้กะ เพิ่งมาเจอกันเป็นคลิปแรกนะคะ วันนี้เซียนส่องถ่ายคลิปอยู่นะคะ เป็นช่วงเวลาบ่ายๆบ่ายวันอาทิตย์ที่สิบแปดว่าซั่นเออสิบแปด พฤษภาคม สองห้าหกแปด ค่ะ มื้อนี้เป็นวันอาทิตย์เนาะเป็นวันหยุดของใครหลายๆคนนะคะ คิดว่าคุณพ่อคุณแม่ก็จะพักผ่อนกันนะคะ เตรียมเฮ็ดงานนะคะ ในมื้ออื่นนะคะ ในช่วงเวลาที่พักผ่อนนี่กะแวะเวียนนะคะ เปิดช่องบุญนำโชคเบิงนะคะเซียนส่องมีแนวทางดีๆเด็ดๆให้เบิงตลอดดี วันหยุดหนูก็บ่หยุดดอก เออ ให้เฮ็ดคลิปให้คุณพ่อคุณแม่เบิ่งแบบเพิ่นๆว่าซั่นเออจักสิเพิ่นคือมันจักสิเครียดกว่าเก่านะคะจะเป็นเว้าหลายปฏิว่าอีกละ <laughs> อ่ะเว้านัวหัวม่วนกันไปนะคะเลขวิ่งมันมีอยู่แค่ตัวสองตัวจักหนูสิว่างใดหนูก็เว้าแนวอื่นนำแน่นะคะ เพื่อให้เอ่อมันได้เวลานะคะตามกำหนดกฎเกณฑ์เนาะการเฮ็ดคลิปนะคะ ถ้าเกิดบ่ได้เวลาเนี่ยหนูลงไปกะ มันก็บ่มีรายได้นะคะหนูก็อยู่บ่ได้เนาะก็ให้เข้าใจซึ่งกันและกันนะคะบ่แม่นว่าเปิดคลิปมาเว้าแวบๆๆๆบ่มีตัวเลขให้ก็บ่แม่นนะคะ ก็มีให้ดูให้แนวทางอยู่นะคะ พูดถึงนะคะแนวทางเลขวิ่งแม่นๆนะคะ งวดที่ผ่านมาให้อะไรเนาะอ่ะนี่ค่ะ อันนี้คือหลักฐานเก่านะคะว่ามาตะโดและลืมโชว์นะคะสำหรับแนวทางเลขวิ่งแม่นๆนะคะ เอฟ ซี ที่ติดตามอยู่แล้วก็สิเข้าใจซื่อนี่อยู่ดอกเออเพิ่นปล่อยมานี่หลายต่อหลายงวดแล้วนะคะกะถ้าจะถามว่าเปอร์เซ็นต์เข้าเปอร์เซ็นต์เดินดีเนี่ยบอกได้เลยว่าถ้าเปรียบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ก็คือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะมา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เดินดีนะคะอย่างเช่นเนี่ยงวดวันที่สิบหกพฤษภาที่ผ่านมาเนาะอันนี้นะคะเพิ่นบ่ได้ให้วิ่งสองนะคะนี่เส้นซองเขียนไว้ว่าเป็นงวดที่สองเพราะว่างวดสองพฤษภานะคะเพิ่นกับเขาอ่าบาทที่นี้งวดนี้นะคะสิบหกพฤษภาถ้าเขาอีกสิเป็นงวดที่สองอ่ะนะหนูก็เลยเขียนไว้นะคะผลปรากฏว่าให้วิ่งสามกับสี่เนาะก็เข้าไปที่สามหลักร้อยนะคะไผมักเมยมักแลนก็จะพ่อเข้าใจอยู่ดอกเออมาตัวใดก็ได้นะคะร้อยหน่วยสิบบนหรือว่าหน่วยสิบล่างนะคะก็คือได้โชคได้หมานโหลดนะคะไผเอาไปเมื่อยไปแลนเนาะอ่ะโอเคนะคะเฮามาเบิงงวดนี้ดีกว่านะคะเอามาทวนให้เบิงซื่อๆว่างวดที่ผ่านมาเพิ่นให้ตัวใดนะคะเป็นสถิติสำหรับงวดใหม่นี้นะคะเพิ่นฝากว่าบอกว่ามั่นใจเป็นพิเศษนะคะแต่ว่าต่องวดนี้เอาเลขวิ่งไปลองหาตัวประกบจับก่อนนะคะโค้งสุดท้ายเพิ่นจะมาเน้นมาย้ำให้อีกนะคะว่าสิจับประกบตัวใดนะคะสิให้แบบเด็ดๆเลยในงวดนี้ว่าสั่นคือแบบคิดคำนวณเนาะที่เพิ่นบอกมาแบบนี้เส้นซองกับไทยถอดแบบนี้ไปนะคะจังใดกะถ้าตัวประกบตัวจับคู่เฮาค่อยติดตามนะคะโค้งสุดท้ายนะคะวันนี้เอาเลขวิ่งไปลองหาตัวจับดูเออขอเขียนสักครู่หนึ่งนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ฝากคุณพ่อคุณแม่ติดตามชมไว้หน่อยเนาะเส้นซองมีหลายแนวทางที่จะนำเสนอนะคะหลังจากจบคลิปนี้นะคะจะมีแนวทางเลขดับล่างพอรอยเอ็ดนะคะสองสูตรได้มาแล้วนะคะเดี๋ยวจะนำเสนอเป็นคลิปถัดไปนะคะแล้วก็มีเลขวิ่งพ่อศรีสะเกษนะคะงวดเมื่อกี้ก็เข้าเหมือนกันนะคะคุณพ่อคุณแม่ขาเตรียมตัวเข้ามาดูเข้ามาเอาแนวทางได้เลยนะคะแล้วก็อีกหนึ่งแนวทางที่แจ้งไว้หละเออแนวทางที่ว่างวดเมื่อกี้นะเพิ่นเขาเป็นงวดที่สองค่ะนะงวดเมื่อกี้ฟันเก่าจับคู่ศูนย์เก่ากับแปดเก่ามาให้ค่ะนะคุณพ่อคุณแม่เอองวดนี้นะคะได้มาแล้วสินำเสนอให้เบิ่งในมือนี้เลยฝากติดตามไว้นำเนาะมีแต่ทีดีทีเด็ดนะคะเพราะฉะนั้นห้ามพลาดเลยแม้แต่คลิปเดียวนะคะเลขวิ่งแม่นแม่นประจำงวดวันที่หนึ่งมิยอหกแปดนะคะงวดนี้นะคะขอเบิง ดี เอ็น เอ อีกครั้งหนึ่งก่อนนะคะจำไว้แล้วแล้วแต่ว่าย่านเจ้าของจำผิดแคปหน้าจอไว้แล้วเพิ่นส่งมาให้ตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะ อ่ะ รัฐบาลไทยนะคะหนึ่งมิถุนายนสองห้าหกแปดนะคะ ต้องมีโพไม่เห็น สองตัวมาหนึ่งตัวเพอเพอสองตัวมาสองตัวนะคะแต่ว่าเลขเพิ่นยังบ่เคยจับประกบกันมานะคะคุณพ่อคุณแม่ มีงวดหนึ่งนะคะตัวหนึ่งเป็นหลักร้อยตัวหนึ่งเป็นหลักหน่วยนะคะแต่ว่าบ่ทันได้มาคู่กันนะคะเพราะฉะนั้นกะลองพิจารณาเบิงบ่แน่ว่าตัวหนึ่งอาจจะไปบนตัวหนึ่งอาจจะลงล่างจังซี่ก็ได้เนาะงวดนี้ฟันวิ่งไปที่เลขหนึ่งกับเลขสองค่ะ อ่าเป็นงวดที่สามเนาะมาลุ้นกันนะคะวิ่งไปที่หนึ่งกับสองนะคะต้องมีมาให้เห็นอย่างน้อยหนึ่งตัวว่าสั่นคนว่า เซียนซองมักหนึ่งอยู่สารภาพตามตรงเลยนะคะงวดนี้หนึ่งมิย่อนี่รู้สึกมักเลขหนึ่งตั้งแต่ตองวดเลยคุณพ่อคุณแม่เพ้อเพอหนูว่างวดนี้อาจจะเบิ่นหนึ่งหนึ่งนะเออว่าว่าตองวดเลยนะคะรู้สึกมัก ต้องเริ่มใจไปแล้วหนึ่งหนึ่งเฮาเลย <laughs> อันนี้คือความชอบส่วนตัวของเซียนส่องนะคะเว้าสู่ฟังซื้อเนาะกับบรูดอกว่ามันสิมาแท่บอนะคะนี่ แคปหน้าจอได้เลยค่ะลองไปหาตัวประกบดูค่ะคุณพ่อคุณแม่อ่าเมื่อนี้เนาะหนูจะนำเสนอแนวทางของพ่อศรีสะเกษเนาะการล่องเอาอ่าเลขวิ่งแม่นๆเนี่ยไปจับใส่ของพ่อศรีสะเกษเบิ้งนะคะวันเป็นตะคือบอพ่อศรีสะเกษฟันตัวใดอ่าเอาเลขหนึ่งกับเลขสองเนี่ยไปจับประกบเบิ้งนะคะมันเป็นตะมาบอหรือจิประกบกันแล้วล่องเอาไปเสี่ยงฝันเบิ้งก็ได้นะคะเว้าถึงแนวทางเลขวิ่งแม่นๆนี่นะคะถ้าได้เดินได้เข้าเนี่ยเข้าติดต่อกันนะคะสถิติของเพิ่นที่เพิ่นเคยเฮ็ดไว้เนาะเจ็ดงวดติดนะคะนี่เนาะเลขวิ่งแม่นๆเนี่ยเข้าเจ็ดงวดติดส่วนของพ่อศรีสะเกษถ้าได้เดินได้เข้านี่ค่ะ เก้างวดติดเคยมีมาแล้วเข้าโตเน้นของพ่อพร้อมนะคะจังใดกะฝากติดตามไว้เนาะลองเอามาจับกันเบิ่งนะคะ แคปหน้าจอนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเค นะคะนี่ละเลขมันมีอยู่แค่สองตัวสิละเออส่วนหนูสิฮอดสิบนาทีเจหนูเฮ็ดจังไหนอยู่ <laughs> ก็เลยต้องพูดเรื่องอื่นนะคะอ่าพูดคุยกันไปก่อนอะไรอย่างนี้เออว่าต้องฟ้าวนะคะมื้อนี้วันที่สิบแปดนะคะเลขออกวันที่หนึ่งนะคะกะเหลือเวลาอีกสิบกว่ามื้อพุ่นดอกเออบ่ต้องฟ้าวบ่ต้องเร่งว่าจะแม่นเว้าหลายใหญ่ห้างเออค้านฟังว่าซั่นจะไปเอาคำเว้าว่าแต่ไสเพิ่นว่านี่หนูก็บ่รู้คือกันหนูไปเอาคำเว้ามาแต่ไสนะคะแต่รู้แค่ว่าต้องพูดนะคะให้มันได้เวลาให้มันถึงเวลาเนาะอ่ะโอเคนะคะแนวทางตัวเลขก็ให้ไปแล้วนะคะก่อนที่จะปิดคลิปนี้ก็ขอฝากหน่อยละกันนะคะความสวยความงามนะคะคุณพ่อคุณแม่ขา ไผที่กำลังมองหาครีมดีๆเนาะไผที่เป็นฝ้าเป็นกระเป็นจุดด่างดำนะคะผิวหน้ามองคล้ำนะคะหน้าเหี่ยวหน้าแห้งอยากให้ผิวหน้าเจ้าของเบิงดีขึ้นผู้งามผู้จบขึ้นเอาตัวนี้ไปลองใส่เบิงนะคะตัวนี้นะคะเป็นครีมกลางคืนนะคะเซียนส่องจะแนะนำให้เอาตัวนี้ไปก่อนก็ได้ถ้าเกิดงบยังบ่หลายนะคะตัวนี้เป็นตัวหลักนะคะช่วยฟื้นฟูบำรุงนะคะเฮ็ดให้หน้าเฮาสว่างกระจ่างใสขึ้นเฮ็ดให้ฝ้าจางลงใช้ติดต่อกัน สองถึงสี่ กระปุกนะคะจะเห็นผลลัพธ์ชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะสองกระปุกห้าห้าศูนย์ส่งฟรีนะคะสี่กระปุก หนึ่งพัน ส่งฟรีนะคะสำหรับตัวนี้เนาะและก็ถ้าปวดว่าผู้ใด อยากเห็นผลไวอีหลีมีงบแน่จังน้อยแนะนำให้เอาเซรั่มนะคะไปใส่คู่กันเซรั่มตัวนี้จะไปช่วยเพิ่มประสิทธิภาพให้ครีมเห็นผลไวยิ่งขึ้นนะคะและการในโตเซรั่มเนี่ยมีสรรพคุณเพิ่มมาอีกหนึ่งอย่างก็คือเฮ็ดให้เฮาหน้าเต่งตึงลดเลือนริ้วรอยนะคะห้อยเหี่ยวย่นห้อยตีนกาเนี่ยสิตื้นขึ้นนะคะตัวนี้จะซอยได้ดีเนาะตัวนี้นะคะเซรั่มราคาสามห้าศูนย์นะคะมีพร้อมส่งเหลือประมาณสามขวดประมาณนี้นะคะในตอนนี้เนาะแล้วก็อีกหนึ่งตัวนะคะตอนกลางคืนบำรุงแล้วตอนกลางวันอย่าลืมทากันแดดกันแดดนะคะผสมรองพื้น เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกทาปุ๊บกันแดดปรับแถมเฮ็ดให้หน้าเฮาขาวขึ้น หนึ่งถึงสอง ระดับตอนกลางวันนี่ห้ามลืมปกป้องเลยคุณพ่อคุณแม่ตอนกลางคืนเฮาสิบำรุงดีซ้ำได้แต่ว่ายามมื้อเว้นบ่ทากันแดดนี่ว้ายซอยบ่ได้นะคะตอนกลางวันต้องมีกันแดดนะคะถ้ามีกันแดดของตัวเองอยู่แล้วก็ใช้ได้นะคะใช้คู่กันได้แต่ถ้าคุณพ่อคุณแม่ไม่มีกันแดดที่ใช้อยู่นะคะก็ลองเอากันแดดตัวนี้ไปลองใช้คู่กันดูก็ได้นะคะกันแดดกระปุกละสองศูนย์ศูนย์ค่ะฝากไว้ด้วยก็แล้วกันเนาะถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาตามเบอร์ที่เซนสองลงไว้ข้างล่างนี้เลยนะคะเป็นเบอร์โทรแล้วก็เบอร์ไลน์ด้วยนะคะใครสะดวก add ไลน์ add มาได้เลยนะคะจะคุยกันง่ายกว่าเนาะบางเทื่อโทรมาเซนซองบ่ว่างรับแล้วก็เอ่ออาจจะบ่ได้โทรกลับยังสิมันก็อาจสิแบบว่าเวลาบ่ตรงกันนะคะถ้าทักไลน์มาไว้หนูก็สิได้เข้ามาตอบเข้ามาส่งรายละเอียดให้ง่ายๆ ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ สอง เก้า สอง หก เจ็ด สี่ นะคะฝากไว้ด้วยนะคะโอเคเนาะอ่ะคลิปนี้นะคะชัดเจนแล้วนะคะเจสองจะขอจบไว้เพียงเท่านี้ค่ะคลิปหน้าไปเจอกันนะคะกับแนวทางเลขดับพ่อร้อยเอ็ดแล้วก็เลขวิ่งพ่อศรีสะเกษค่ะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะขอบคุณค่ะ